นี่ครับพ่อแม่พันธุ์สวยๆจาก ฟาร์มเราครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับพ่อแม่พันธุ์พร้อมผสมนะครับ ไม่แพงครับ เราขายแบบ อยากให้เกษตรกรได้มีอาชีพเสริมนะครับ หนูเนื้อเราก็มีนะครับสนใจติดต่อได้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ฟาร์มก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นฟาร์มข้างบ้านครับแต่ก่อนมันเป็น เป็นทำแบบหลังคาอะไรต่างหากนะครับแต่ก่อน นี้เราย้ายย้ายมา ย้ายมาอยู่สถานที่ใหม่ก็เลยแบบ พอ ที่บ้านเราพอมีพื้นที่ในวาง ท่อวางบ่อนะครับก็เลยแบบ ดูแบบธรรมดานะครับ ใช้พื้นที่รอบบ้านให้เป็นประโยชน์นะครับ มาดูพ่อแม่พันธุ์ดีครับ นี่ครับตัวนี้นะครับพ่อแม่พันธุ์อ้วนนะครับ ตัวนี้สายสุรินทร์ศรีสะเกษเลือดร้อยครับผม อาหารเราให้กินก็มีรำข้าวมีหญ้าเนเปียนะครับมีข้าวโพดมีโปรตีนสิบหกครับ แล้วก็มะพร้าวมะพร้าวที่เรา มะพร้าวแก่นะครับเอามาให้กินนะครับ หนูเราจะขนเงางามนะครับสวยครับ นะครับ เขาจะอยู่แบบแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ดู พ่อแม่พันธุ์ที่ยังไม่ได้แยกนะครับมีลูกอยู่ด้วยครับ ลูกก็ได้ประมาณ สี่สิบห้าวันนะครับแต่ผมยังไม่แยกครับนี่ครับ แต่ผมแยกแยกตัวผู้ออกนะครับเนี่ย ถ้าเราแยกตัวผู้มันก็จะไม่กวนตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็จะได้ให้นมลูก ลูกก็จะได้สมบูรณ์นะครับนี่ครับ ระบบฟาร์มเราก็จะเป็นแบบระบบน้ำแบบ กึ่งอัตโนมัตินะครับใช้หัวจุกหมูนะครับหัวจุกหมูมันจะทนนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูก ลูกที่เรา ขุนไว้นะครับ นี่ครับลูกที่เราขุนไว้ เอาไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ก็ได้หรือทำเป็นหนูเนื้อก็ได้ครับขุนไว้นะครับ นี่ครับก็แยกเป็นหลายบ่อครับว่าเอาไว้หลายตัวไม่ได้ครับ